สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัว อาร์ ยู โอ เค ไปลงแรงนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นแรงแกนแต้ม หกพันห้าร้อย นะครับผมซึ่งนะครับพี่จะลงแรงหนึ่ง วี เอส สอง นั่นเองนะครับทุกคนเออไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเนาะแต่งตัวแบบว่าทรง อาร์ ยู โอ เค นะครับแต่ว่าผมมันทรงเซงเนาะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าก็รอลุ้นกันนะครับทุกคนซึ่งนะครับการลงแรงวันนี้พี่จะปักธงใส่ด้วยนะครับทุกคนพี่ยิงใครได้พี่จะปักธงใส่ให้หมดเลยนะครับผมแต่ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ปักใส่ทุกคนหรอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนด่านะครับทุกคนและก็วันนี้ครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นมวยถูเคสแล้วนะครับทุกคนห้ามผวนนะฮะย้ำเลยห้ามผวนห้ามผวนนะครับผม ผวนไม่ได้ชื่อนี้ห้ามผวนนะฮะทุกคนอย่าดื้อนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนเนาะแต้ม หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนาะก็แต้ม หกพันห้าร้อย นั่นแหละเออนะฮะ ก็ตึงๆเนาะก็ช่างมันนะฮะแค่สามสิบแต้มทุกคนช่างมันช่างมัน <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับในส่วนของเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้เนาะเป็นเซตจิ้งจอกจันทรานะครับเป็นทรงผมแล้วก็เป็นแว่นตายักษ์สีเงินครับแล้วก็เป็นตาปีศาจเนาะตาของสายไฮไลท์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นเสื้อแลงโกซีซั่นสองแล้วก็จะเป็นกางเกงสตารี่บีดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าสีน้ำเงินนะครับทุกคนตามนี้เลยแล้วก็ครับผมสำหรับวันนี้ครับท่าทางที่จะเอาไปก็จะมีตามนี้เนาะก็หลักๆเลยท่าปักธงนะครับผมแล้วก็ท่า skin ปืนแล้วก็พวกท่าอื่นๆก็อาจจะไม่ค่อยได้กดนะครับทุกคนแล้วก็นี่พี่เอาท่าใหม่ไปด้วยนะครับทุกคนก็เป็นท่ากีตาร์นี่ตึงๆอย่างเฟี้ยว หล่อเท่จัดนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นท่าถ่ายแรงแกนแล้วก็พวกท่า skin ปืนก็เหมือนเดิมเนาะลูกซองนะครับฟาร์มาสอะไรงี้นะครับทุกคนก็ตามนี้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลงแรงสอง วี เอส หนึ่ง กันเลยดีกว่านะครับทุกคนตุ้ยนะฮะหนึ่ง วี เอส สอง ดีเออร์นะครับผมไม่รู้ว่าพี่ท็อปจะไหวหรือเปล่าก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะเออนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมขออนุญาตดูวงฟ้าก่อนละกันโอ้โหอยู่อู่เรือแม่ไม่ไหวเลยนะฮะขอโดดหอนาฬิกาเดือดเดือดละกันถ้างั้นนะครับผมวงฟ้าผ่านมาโคตรไกลอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนตึงมากับผมด้วยว่าแล้วคือแบบว่าผมไม่มีเกิดใหม่ไงเออผมมาคนเดียวอ่ะชิปหายแล้วชิปหายแล้ว มาทุกคนรอลุ้นกันว่าผมจะไหวกับไอ้สี่ตัวนี้หรือเปล่านะครับไป let's go let's go let's go เฮ้ยผมลงมาได้ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ว่ะก็น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ขออนุญาตออกล่าไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับได้ปืนก่อนก็ เยสกองไฟว่ะ
Nope.
อาจ้าเอ๋ยังไงอะยังไงอะยังไงยังไงยังไงจะเล่นพี่เหรอน้อง หนูจะเล่นพี่เหรอจ๊ะ มันจะให้เพื่อนมาช่วยแน่เลย อุ๊ยโอ้โหมันก็ดาวอ้าวแล้วกูก็ตาย อะไรกันครับเนี่ยกูท้อเลยนี่แหละ สองหนึ่งฮะทุกคนไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเรานะครับไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่าลบเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดฮะบอกเลยเจ็บจี๊ดฮะท้อเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อเกมใหม่ดีกว่านะครับเกมนี้ถือว่าแจกแต้มให้เด็กมันไปนะครับผมไปทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับเกมนี้ขอเลือกโดดเป็นหอนาฬิกากันละกันนะครับผมโดดไปเลยนะฮะทุกคนตึงๆฮะชุดไฮไลท์เฟี้ยวๆหล่อๆเท่ๆไป let's go โอ้โหแม่นี่มันทรง อาร์ ยู โอ เค ชัดๆนะฮะแต่ว่าผมทรงเซงนะฮะทุกคน ขอพุ่งลงไปก่อนละกันนะครับผมรู้สึกว่าคนมาเยอะนะครับหอนาฬิกาเนี่ย ไป let's go หาปืนก่อน ขอยาจ้องปืนด้านล่างก่อนนะฮะจังหวะนี้พอดีว่าแบบว่ามีตัวตามมาเว้ย แล้วคือถ้าผมไม่ได้ปืนนี่ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ย มันอยู่ด้านบนอ่ะ ดาวหนึ่งแฮะ ยังไงจ๊ะ พ่อหนุ่มรูปหล่อ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะทุกคนมันอยู่ฝั่งนู้นเว้ย อือหือแหม่หัวกับโยกฮะหัวกับโยกอุ้ยหัวกับโยกนั่นน่ะ ผมจะออกล่ามันเว้ยทุกคน ไอ้ตัวบนบ้านผมจะปล่อยฮะปล่อยให้มันแบบว่า เจ็บช้ำเจ็บใจเล่นๆนะฮะทุกคน ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนอ่ะ อ้าวมันหายฮะ มันมาเก็บปืนตรงนี้แล้วมันก็ไปแล้วอ่ะทุกคน เอ้าตุยเฉยอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วเพื่อนมันไปไหนอ่ะผมไม่รู้ว่าเพื่อนมันไปไหนนะครับทุกคนงงไอ้ท็อปงงตอนเนี้ยตอนนี้ผมได้ Barrett มาหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนไม่รู้ว่า สองหนึ่ง นี่ผมจะไหวได้ขนาดไหนนะครับผม
Nope.
ไป let's go let's go let's go เฮ้ยมันโอ้โหมันคานลงมาตุยตรงนี้เลยเหรอบ้าไปแล้วโอ้โหใจถึงพึ่งได้เหลือเกินอืมผมซื้ออะไรดีอ่ะไอวอลดีกว่านะครับผมไม่มีไอวอลนะฮะทุกคนแล้วก็ต้องซื้อกล่องพยาบาลแล้วก็ไอตัวโดบนะฮะตัวโดบตัวโดบผมเรียกตัวโดบนะครับทุกคนมีใครแบบว่าเรียกไอที่เนี่ยไอวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกเหมือนผมบ้างไหม หรือแบบว่าใครเรียกยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตวิ่งฟาร์มก่อนเรื่อยๆนะครับทุกคน สองหนึ่งมันตึงจริงแฮะ ตึงกว่าสี่หนึ่งอีกนะครับแรงเนี่ยวิ่งหาของวิ่งหาของเดี๋ยวเราไปเซิร์งกันต่อนะครับผมเอ่อไม่รู้ว่าแถวนี้จุดเกิดอยู่ตรงไหนบ้างนะผมไม่ได้เปิด map ดูด้วยนะฮะ โอ้โห sniper โคตรเยอะเลยอ่ะ
Nope.
ผมไม่รู้ว่าจะต้องไปตรงไหนดีนะครับทุกคนตอนนี้ ไม่ได้เล่น Free Fire นานด้วยนะครับผมฝีมือไม่รู้ว่าจะลดทอนไปเยอะขนาดไหนนะฮะ ไปทุกคน let's go เดี๋ยวเราไปวิ่งหาต่อไอ้ตรงนู้นมันอะไรอ่ะอ๋อยานะครับถึงว่าสไนนะครับ ไป let's go ทุกคน ไปหาแบบว่าที่ฟาร์มต่อดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยได้เกมแปดเว้ย ไปไอ้เกมแปดก็ได้อยู่นะฮะไปทุกคนผมไป ไล่ยิงแล้วผมไม่สนโลกแล้วตอนนี้ไม่สนแต้มด้วยฮะ ผมเสียดายไอ้ตัวตรงนี้เว้ยมันวิ่งมาแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ วิ่งมาปุ๊บหายปั๊บนะฮะ ไป let's go เฮ้ยผมเจอ airdrop เว้ย เอ้ย airdrop ตรงนี้ airdrop ตรงนี้ขออนุญาตเก็บ airdrop ก่อนละกันเผื่อได้แบบว่า airdrop อะไรงี้นะครับทุกคน ทุกคนเห็น airdrop มัน bug ปะใน map เมื่อกี้เห็นปะ airdrop ผม bug เว้ยปืนอะไรวะโอ้โห เอ็ม สองสี่เก้า Jammer นะฮะกับ เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม สองสี่เก้า ช่างมันละกันนะฮะไม่เอา ไปทุกคน let's go ครับผม ขี่มอไซค์แบบว่าลั่นๆเลยนะครับทุกคนแม่ทรงเซงจริงๆนะฮะ ขี่มอไซค์ล่าดีกว่านะครับผม เกมนี้รู้สึกว่ามีแต่พวกตึงๆด้วยนะ เฮ้ย ไปหวานแฮะไปหวานแฮะไปหวานแฮะเพื่อนอยู่ไหนไม่มีเพื่อนหรออีหนูถ้าหนูไม่มีเพื่อนหรอจ๊ะขออนุญาตรูทของก่อนละกันนะครับตอนนี้ นี่นะฮะไอวอไอวอ ไปทุกคน let's go เราไปล่ากันต่อฮะไปล่ากันต่ออุ๊ยเขามีชิปอัปเกรดปืนนะทุกคน ขออนุญาตเก็บชิปเขาก่อนละกันนะครับ ยิงจากไหนวะ เฮ้ยยิงจากไหนอะยิงจากไหนอะผมโดนยิงจากไหนอะผมหาไม่เจออะช่างมันละกันนะครับผม ไปหาตัวอื่นดีกว่าไหม ผมก็ไม่รู้นะว่าโดนยิงจากไหนอะ ไอตัวนั้นมันก็คงแบบว่ากลัวผมนะครับทุกคนยิงปุ๊บหายเลยฮะ ทรงนั้นกลัวแน่นอนซูมมาเจอชุด อาร์ ยู โอ เค โอ้โหเป็นใครก็ต้องหวั่นฮะบอกเลย ฟาร์มต่อฮะผมก็ขับหา airdrop เรื่อยๆอย่างนี้แหละขับหา airdrop เรื่อยๆก็แบบว่าเผื่อจะได้ airdrop อะไรอย่างนี้นะครับทุกคน อะไรอ่ะ ดาวฮะดาวฮะดาวฮะโอ้โหเขาเล่นลูกซองชาร์จผมเว้ยทุกคน ร้ายกาจจริงๆผู้สาวคนนี้ ปล่อยให้ทรมานอ่ะยิงเสร็จปักธงใส่ไปหนึ่งทีตุ้มๆเข้าให้แล้วก็ยืนแอคไปเด้จัดไปตึงๆนี่พี่มาหนึ่งสองเลยนะครับน้องเนี่ยพี่ไม่ได้กลัวนะบอกก่อน ไหนเพื่อนน้องอยู่ไหนอ่ะเพื่อนน้องอยู่ไหนเพื่อนหนูอยู่ไหนจ้า โอ้โหอะไรอ่ะไปหวันแล้วเออโอ้โหไปหวันแล้วอ่ะทุกคนดูดิน้องเขาไปหวันแล้วอ่ะเนี่ยเราแอคฮะเราแอคฮะ ขออนุญาตขออนุญาตฟาร์มเรื่อยๆฮะฟาร์มเรื่อยๆเก็บของเก็บของไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับทุกคนไป let's go เฮ้ยฝั่งนู้นเขายิงกัน หัวโยก อ่ะอ่ะรอวงหายอ่ะโดนโดนนะโดนนะโดนนะ อ่ะอ่ะอ่ะอ้อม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 ยังไงอ้อมยังไง อือหือ อ้าวดาวเรียบร้อยฮะไปหวานคู่ฮะไปหวานคู่นะ ไปหวานคู่นะฝั่งนู้นก็จะมีตัวอีกนะครับทุกคนไหนวะผมไม่เห็นตัวฝั่งนู้นเลยอะ ผมไม่มีปืนชาร์จด้วยนะประเด็นน่ะ อยู่ไหนวะไอตัวที่ยิงไอสองตัวนี้อยู่อะ
Nope.
ผมไม่รู้ว่าไอฝั่งนู้นอยู่ไหนนะครับทุกคน เฮ้ยเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอมันแล้ว มันยิงใครกันอยู่วะน่ะ มันไปไหนกันแล้ววะ ไปไหนอีหนู ไปไหนอีหนูหัวโยกซะ เก็บของชิวๆบอกเลยยิงมาก็ยิงสวนแฮะ ไม่หวั่นอยู่แล้วไม่หวั่นอยู่แล้วไอ้ท็อปมันไม่หวั่นอยู่แล้วนะฮะทุกคน ยิงมาก็ยิงสวนจบนะฮะง่ายๆ
Nope.
easy easy นะครับตามชื่อช่องและตัวเมื่อกี้มันยิงใครวะ เออมันยิงใครอะทุกคนมันเดือดจริงนะเนี่ยเดือดจัดเลยอะสองหนึ่งเนี่ย ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนวะทุกคนผมไม่เห็นอะไอตัว เพื่อนมันเมื่อกี้ไปชุบเหรอ น่าจะไปชุบหรือเปล่า เอาเอาเอามาดิ มาดิอ่ะมาดิเอามาดิ อุ้ยเกือบตายกูเกือบตายไอ้ซาด เล่นใหญ่นะเราอ่ะ
Wow.
หัวโยกแฮะหัวโยกแฮะเพื่อนมึงหัวโยกเลยนะไอ้หนูเพื่อนยังหัวโยกแล้วว่าทำไงดีอ่ะน้องหนูจะทำไงอ่ะหนูโอ้โหอะไรอ่ะไปหวั่นแล้วเอออะไรอ่ะแค่โดดยิงหัวแค่นี้เอง ท้อว่ะทุกคนมันไม่สู้กับผมเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้มันไม่แบบมันโอ้โหใจไม่ถึงแต่ผมมาใจถึงพึ่งได้นะฮะ ไปไหนไปไหนอีหนู มันจะไปชุบเพื่อนที่ไหนวะ มันไม่น่าจะมีเหรียญไปชุบเพื่อนนะดูทรงแล้วน่าจะวิ่งหนีมากกว่าเนาะ ไอ้วอโอ๊ยนั่นไงผมเจอ เอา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 ยังไงไอ้ยังไง เจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บเอ้ามันตายวงเหรอ มันจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจ้า เฮ้ยมันเอ้ยมันระเบิดตัวเองเหรอ มันจะระเบิดตัวเองทำไมอ่ะ อะไรของมันวะน่ะทุกคนมันระเบิดตัวเองเฉยเลยงงเลยกู อะไรของมันวะน่ะ ถึงกับระเบิดตัวเองเลยเหรอ งง ไปไหนแล้ววะ มายิงผมแบบเกาะผมเกือบหมดอะ ดีนะผมได้แบบว่าไอ้พวกกล่อง ซ่อมเกาะมาเยอะนะครับทุกคน ตึงจริงนะสองหนึ่งเนี่ยตึงจริงตึงจริงขอแลก Barrett ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อความมันนะครับผมด้านล่างน่าจะมี Barrett กับ เอ ดับเบิลยู ให้แลกอยู่นะครับทุกคน ทิ้งของก่อนทิ้งของก่อนเพื่อที่จะต้องแลกของนะฮะ ยังไงอุ๊ยโอ้
Nope.
เอ ดับหรือว่า Barrett ดีว่า เอ ดับก็ได้อะ เอ ดับให้ทุกคน แล้วก็แลกไอวอลหน่อยละกัน กระสุนฮะทุกคนกระสุนฮะ
Nope.
แล้วก็แลกอะไรต่อดี เสริมหมวกเสริมหมวก แล้วก็แลกกล่องนะฮะทุกคนจัดไปเฟี้ยวๆเลยไป let's go วงอยู่โคตรไกลเลยฮะไม่รู้ว่าผมเข้าวงทันหรือเปล่าเนี่ย วงไกลมากนะครับ โอ้โห ผมจะวิ่งเข้าวงยังไงวะเนี่ย น่าจะต้องขับรถไปนะครับทุกคนไป let's go let's go แล้วคือแบบว่า airdrop ตกเยอะมากนะครับทุกคนแถวเนี้ยอย่างชอบเลย ผมก็ขับหา airdrop แบบไม่ต้องฟงไม่ต้องฟาร์มอะไรเลยอ่ะขับแค่หา airdrop อย่างเดียวนะฮะ หุยมีกอซ่าด้วย มีใครอยู่แถวนี้บ้างปะครับเนี่ย โผล่หัวให้ท็อปหน่อยโผล่หัวให้ท็อปหน่อย สับ snipe เล่นกันมันๆดีกว่านะครับทุกคน ผมนี่ก็ตัวตึง snipe ประเทศไทยเหมือนกันนะเนี่ยเว้ยมันอยู่หลังโกดังกันน่ะผมต้องอ้อมเว้ยทุกคนมันผมต้องอ้อย มันอยู่ไหนกันวะ ใครมันมาปาอะไรใส่ผมวะเนี่ย มันมาปาอะไรใส่ผมวะ skill อะไรอ่ะ ผมไม่รู้จักนะผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire นานอ่ะทุยนะฮะไม่ได้เล่น Free Fire มานานนะครับผมก็เลยแบบว่างงๆกับพวกสกง skill อะไรอย่างงี้นะครับทุกคน มายิงอะไรกันวะน่ะ อยู่ไหนไอ้ตัวที่ยิงอยู่เนี่ย ผมหาตัวที่ยิงก่อนนะตอนเนี้ย เฮ้ยมี snipe ด้วยเหรอใครเล่น snipe วะ อ้าวผมเห็นแล้วทุกคนผมเห็นแล้วโอ้โห ตอนนี้ปืนผมอย่างเดือดให้ทุกคนปืนผมอย่างเดือดฮะ ดาวนะดาวนะ ดาวนะใครมาล้าใครจะล้าใครจะล้าไอ้ท็อปเฮ้ยใครจะล้าไอ้ท็อป ผมเล่นแบบโคตรห้าวอ่ะทุกคนแบบ ผมอยู่กลางลานอ่ะผมไม่สนโลกอ่ะ เก็บยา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  มันยิงจากด้านบนเหรอ ใช่ปะ ด้านบนใช่ไหมด้านบนแหละทรงเนี้ย หรือมันอยู่ด้านในวะไม่รู้ว่าถ้ามันอยู่ด้านในมันยิงออกมายังไงอ่ะ ไปหวานซะไปหวานซะ มันยิงกันอยู่ตรงไหนวะน่ะ เฮ้ยนะทุกคนเดี๋ยวนะมันยิงอ๋อด้านบนเว้ยด้านบน อุ๊ยโอ้โหเจ็บจี๊ดผมสับไม่ทันน่ะโอ้โหที่มันที่หนึ่งเลยโอ้ยโอ้โหทุกคน ไอ้ท็อปเศร้าโอ้โหมันปาดคอใส่ด้วย เครียดเลยเครียดเลยผมสับไม่ทันอ่ะสับแม่งไม่ออกเว้ยสับไวเกิน <laughs> ท้อเลยฮะทุกคนก็บวกมาสี่สิบเจ็ดเนาะก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่นะครับเล่นยากเล่นยากจริงสองหนึ่งอ่ะก็ได้ไปแปดคิวนะครับผมโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว